ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็นะครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Liar Table กันนะครับ เมื่อเกมเริ่มเกมจะเลือกไพ่ใบหนึ่ง โดยไพ่ใบนี้จะเป็น King Queen หรือ Ace เมื่อถึงตาคุณ คุณสามารถเลือกไพ่ได้มากเท่าที่คุณต้องการจะเล่น โดยเลือกไพ่ใบนั้นว่าคือไพ่ใบตามหัวข้อ คุณสามารถเลือกที่จะบอกความจริงด้วยไพ่ของคุณ หรือโกหกก็ได้ โจ๊กเกอร์เป็นไพ่ที่เดาได้ยากและสามารถเล่นได้ทุกอย่าง โดยจะนับเป็นความจริงโดยอัตโนมัติสำหรับทุกไพ่ เมื่อคุณเล่นไพ่ใบหนึ่งแล้ว ผู้เล่นคนต่อไปสามารถเรียก Liar ได้ หากพวกเขาเชื่อว่าคุณโกหก หากคุณโกหก คุณจะต้องดื่มยา หนึ่งในขวดยาของคุณจะทำให้คุณหมดสติและหลับไป ในขณะที่ยาอื่นๆ จะไม่ทำอะไรเลย หากคุณไม่ได้โกหก คนที่เรียกคุณออกมาจะต้องมาดื่มยา เกมจะดำเนินต่อไปจนกว่าผู้เล่นทุกคนยกเว้นหนึ่งคนจะหลับไป โดยผู้เล่นคนสุดท้ายที่ตื่นจะเป็นผู้ชนะ เพียงเท่านี้นะครับ เราไปดูในเกมจริงกันดีกว่าจะได้เข้าใจมากขึ้น
ในด่านนี้คือต้องลงการ์ด S ก็คือ A การ์ด A มีอยู่ทั้งหมดห้าใบ
อืม
ถ้ามันมีคนลง A ห้าครั้งแล้วที่เหลืออาจจะเป็นจริงก็ได้โกหกก็ได้แล้วแต่ A
เขี่ยก็ได้ไม่เขี่ยก็ได้ เอเอเอ
ถ้าลงการ์ดจริงกับปลอมมาผสมกันก็เท่ากับหลอกลวงเหมือนเดิมนะ
เออไม่น่าไม่น่า
เอาสิเปิดเลยอยากเห็นคนกินยาอยู่
เอไง
ปลอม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 กล้องเอาเลยหลอกลวงเฮีย
อะไรไม่เอา
ไม่เอา
หลอกลวงหลอกลวง
เอก็เอจริงเอจริง
ร้อนเหรอพี่
เผาเผา
แม่ง
คนหลอกลวงอะ
อะไรเหรอ
โอ้โห
อะไรอะไรอะไร
อ่ะพี่ในสี่ขวดนั้นพี่ต้องเลือกว่ายาไหนยาพิษหรือไม่ใช่ยาพิษน็อกไหมไม่น็อก
เออ
ไม่น้องเว้ย
รอดไม่รอดรอด
รวดรวด
ตอนนี้เป็น A เหมือนเดิมแล้วก็การ์ดสีดำก็คือใครที่แบบเอาการ์ดสีดำลงก็คือเปิดมาปุ๊บกินหมดทุกคนยกเว้นตัวเองแล้วการ์ดสีดำลงได้แค่การ์ดใบเดียวบอกให้รู้ไว้หัวใจรักจริงไม่เคยทอดทิ้งให้ใครเสียใจ
เลย โคตรเก่าเพลงนี้เอเอเอ
ใช่หรือ
ใช่ใช่
แน่ใจ
เข้าใจ
ฮะ
เอ้ย
เอชเฮ้ย
เอาดี
ไม่ไม่เกี่ยวผ่านไปเลยอะไรเหรอ <laughs>
เอ อ
โอ้โห
เออลืมบอกอีกอย่างหนึ่งตัว J แทนทุกตัวนะตัว J อ่ะ J
อ่า
ใครมีตัว J แทนได้ทุกตัวน็อกไหมไม่น็อก
เออ
ไม่น้องเว้ย
นี่อย่าเปิดบ่อยสิปล่อยปล่อยผ่านก็ได้นะใครได้การ์ดดำบ้างไหมวะเอาดิใครลงพี่เหลือห้าสิบห้าสิบแล้วนะตายไม่รู้นะเอาดิ เอาดีเรียนนะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
พี่อยากเห็นใน
อืม
คนกินยาเล่นๆมั้ย
ไม่อยากเห็นไม่อยากเห็นไม่เอา
อยากเห็นอยู่ อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
ไม่เอา
อืมอยากเห็นคนกินยาเล่นๆไหม
โอ้โห
<laughs>
ขวาร้ายขวาร้ายซ้ายไม่ดีโอเคเอาริมซ้าย
กลาง ทิศซ้าย
ไม่มีกลางพี่ผมเอามาแค่สี่ขวด
เกือบ
ไม่น็อกครับรอดรอด
โอ้โหพี่มีการ์ดดำยังไม่ใช้เลยโอ้
เอาไม่ใช้สักทีละพี่
อุตส่าห์งีบไว้งุบไว้ก่อนเลย
เงียบไว้เงียบไว้
เยี่ยมไปไงโอ้
ตานี้ตานี้นะ ควีนควีน
ควีนครับ
ควีน อารมณ์อะไรมาน่ะ
ควีนลงควีน
ทำการ
ก้องอย่าไปเชื่อไอ้เหี้ย เปิดเลย
ควีนควีนควีน
เปิดเผย
ราชินีเหรอใช่เหรอ
ใช่ ควีนสองควีนสองเอาควีนมีห้าใบอ่ะ
ก็จริงไงใช่คุยกับ
ควีนมีห้าใบอ่ะไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
จริงจริง
ควีนสามใบลงรอบแรกใช่ไหม เออมีคนหัวเราะ
พี่หมามันโกหก
อะ
ไม่พี่มีควีนควีนแล้วก็ ราชินีหนึ่งไง
อ๋อ
หลอกก็ได้นะกล้องเพราะไงมึงก็โดนอยู่ดีไหม
<laughs>
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ผ่านมา S ตัว A เหมือนเดิม โอ้โห จังหวัดนี้มันต้องเล่น มีเยอะขนาดนี้มันต้องลง
เหลืออีกสองเอ็นนะเซ
อ้าวกดเปิดดิ
อ่า
โอ้ยอย่าอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด อย่าเปิด
เอ้ย เอ้ย
เออ
โอ้ไม่เปิดอ่ะโอ้ไม่มันเลย
เล่นกันเองนะ
ไม่มัน
เล่นกันเองนะ
ไม่มันเลยโอ้
เปิดสิ
อะไรมา
หมดแล้วกล้อง
มาองมาเอ็ดอะไรครับ
กล้อง กล้องหมดแล้วกล้อง ไอ้เหี้ยการ์ดดำ ไอ้เหี้ย
อ้าว
ขวาร้ายซ้ายไม่ดีกลางการ์ดดำไอ้เหี้ย รอด
เรียบร้อยเอ้ยไม่รอดรอด
ควีนอีก
กินเนาะราชินี
อ่า
ของราชินี
ขอไม่เสียงแล้วกันเล่นแบบรัดกุมละรอบนี้
<laughs> เรียกก๊อตโกหก
เออ
เอาดิเปิดดิ
ปกติ
โกหก
โกหกโกหก
เอาให้ โกหกก็เปิดสิใครห้าม
<laughs> มันเปิดไม่ได้ดิ เปิดไม่ได้
เปิดสิใครห้ามเอาเลย
รู้ไหม
ไม่ได้ห้ามดิเปิดเลย
เออเออ
อยากเห็นคนกินยาอยู่ไหมล่ะ
อ่าคืนคืน เปิดเลยเปิดเลยเอ้ย
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิดเลยเปิดหน่อยก็ดี ขอบคุณ
โอ้โห
<laughs> โอ้เว้ย
อ้าวรอดไหมของพี่หม่ำรอดไหม หลับไหมไม่หลับครับแต่ไอ้กล้องน่าจะหลับ อุ้ยรอดว่ะอ้าวพี่หม่ำนิดเดียวแล้วนะเห็นเห็นขวดเห็นขวดขวดเดียวขวดความตายแล้วนะ
หายไป
เว้ย
โอ้โหกษัตริย์ด้วยโอ้โห
อ่า
หืม ทำไมเป็นงี้อ่ะ
เปิดสิ อ้าว
โอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
้
อะไรครับว่า
พี่หม่ำไม่ใช่
ก็
มีความ
แล้วนะ
เปิดดีก็เปิดดีก็เปิดก็เปิดดีก็เปิดดี
ไอ้เหี้ย
อ้าวพี่พี่กล้าเปิดของผมไหมล่ะ พี่กล้าเปิดของผมไหม
ไม่เปิดไม่เปิด อัศนีสอง
อะไรอะไร
มา
อะไร อะไร
เอาเลยเหี้ยนี่
โห
รู้ไหม
กินของใครได้วะเนี่ย
ในมือ กินสี่ตัว
โห
ซีโยกิ
โหหลับเลย
เฮ้ย
โอเคคราวนี้น่าจะจบไวขึ้นเพราะมีสามใบหลอกไว้ได้แล้ว
เว้ยแม่งมีเอ้ยเอ็ดเอ็ดเอ็ด
อะไร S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  เป็นไงพี่นอนหลับสบายไหม อยากรู้ปาฏิหาริย์ไหม หมดแล้วสามใบอ่ะที่เหลือของปลอมมึง
แม่ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวกินมื้อละสามสอบ
เรียบร้อย
ไปไหน
บอกเลยเซียน ไม่หลับเหรอ เอาสิ
เว้ย
อัศนีสอง
แย่แล้วกูแย่แล้ว
พี่ ขวดความตายมึงอยู่ตรงหน้ามึงเองนะลองกินลองชิมหน่อยก็ดี
กูซวยแล้ว
จิบจิบหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
จิบเดียวเอง
ไปมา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 หลับเหมือนพี่อ่ะ
อ่าไม่มีการ์ดลงแล้วดิชิบหายแล้ว ทำไงดีวะ
นี่ทำไงดีวะไม่ใช่ละก๊อตเออกล้องไม่ใช่ละ <laughs>
มองหน้าทำไม มองหน้าทำไม กิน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 เข้าไปกินกิน กิน เออ
เรียบร้อย
ผู้ชนะมีหนึ่งเดียว แอคเลย
นี่
แก้มือไหมแก้มือไหม
มามาลอง แก้แก้ดิแก้แก้
อะไรวะราชินี
โห
ไม่มีแม้แต่
ราชินี
ไม่มีเลยการ์ดอ่ะไม่มีที่จะลงเลย
พี่ก็ไม่มีเหมือนกันวะ
เนาะ
เนาะเหี้ยอะไรเนาะเหี้ยอะไร
ใช่ใช่
ที่เล่นชนะได้นี่โกหกแม่เก่งนะดูนะกู
<laughs>
ไม่มีการลง
เอาเอาเอา
ไม่มีการลงละ
เอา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 
แต่ตั้งไหนไม่เสียหายหรอกเนาะ เห็นคนกินยาฟรีอ่ะ
โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะยอมให้ยอมให้ อย่าเปิดเลย เดี๋ยวซวยนะ เฮ้ย
อยากเห็นคนกินยาเล่นๆไหมพี่
เออ โอ้โหเรียบร้อย
นี่ไง อ่ะคราวนี้น่าจะหลับเลยล่ะ
หลับปะ
เวลา
ไม่หลับแอะ
ไม่หลับ
เฮ้ยไม่หลับอ่ะ
ของใครตอนเนี้ยของราชินีเหมือนเดิม
ควีนเหมือนเดิมพี่
จริงควีนเนาะ
อืมแม่งไม่มีเหี้ยอะไรจะลงเลยทำไงดีวะ
จัดไปครับพี่ชายนายเจม
จัดไปจัดไป สวยๆนะไพ่เนี่ย
อืม
อืมดีโกหกไม่เนียนโกหกไม่เนียน
รู้นะ
เว้ย
หลับปะ
แต่ที่กูพูดไปอ่ะกูไม่มีการจะลงจริงควีนมีอยู่ตัวเดียว
ที่มีอยู่สามตัวเมื่อกี้ลงไปเลยสามตัว
โอเครู้แล้วพี่หมอเล่นยังไง
<laughs> ราชินีเหรอ
เอ้ยเอาราชาหน่อยก็ได้ ทำไมมีแต่ควีนจังเลย ยังยังยังไม่
อย่าเปิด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 ขอร้อง
ต้องเปิดเลยไม่เป็นไรหรอกมึงได้กินยาแน่ๆหรอกเชื่อเลย
อะไรมัน อ้าวเว้ย
นั่นไงไอ้เหี้ย
เว้
บอกว่าอย่าเปิดไอ้สัตว์
ย เว้ย
บอกว่าอย่าเปิดไอ้สัตว์เนี่ย
เขาบอกอย่าเปิด
มึงก็ไม่เชื่อกูเหี้ย
กูบอกว่าอย่าเปิดอย่าเปิด
เนี่ยไม่มีอ่ะ
มึงอะ โดนหลอกให้เล่นแง่
เฮ้ยกษัตริย์ว่ะกษัตริย์
ใช่พี่กษัตริย์
โอ้โหกษัตริย์ยิ่งไม่มีเลยอ่ะ อุ้ย
แน่
เธอพูดเธอพูด
โอ๊ย
เธอพูด
เออ ร่วงเหรอกษัตริย์ร่วงเหรอพี่กษัตริย์ร่วง
ตายไป
กษัตริย์อู้ยอีกฟองเอ้ย มึงก็อะไรนักหนาเนี่ย อ่ะกูให้มันกินก่อนเลยเผื่อมึงหลับก่อนคนแรก
ไม่เราไม่เราไม่เรา
ไม่หลับ กูน่าจะหลับแหละขวดเนี่ยอืมโชคดีเนี่ยเออไม่ว่ะ ไม่ตายเพราะกูไม่ตายเพราะไอ้พี่หม่ำนะกูตายเพราะมึงเนี่ยไอ้สัตว์โดนแต่การ์ดดับเนี่ย
กษัตริย์ กษัตริย์วะ
ขอร้องมึงอย่าโดนการ์ดดำอีกนะไอ้สัตว์
อะไรไม่ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว
ดูจะตาย แล้วมึงจับโกหกไม่เก่งนะเนี่ย
น้ำแตกเลยเนี่ย
กษัตริย์เหลือหนึ่ง
เปิดเลยเปิดเลยเฮียไม่มีเฮียไม่มีเปิดเลยเชื่อกู
ไม่พี่มีใบเดียวไงพี่เบรกลงวะ
ว่าแล้ว
เสียดายจัง
ไม่เห็นยุยงเหมือนรอบแรกเลยอ่ะ
<laughs>
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่เห็นยุยง อะไรควีนเหรอ
ไอ้ก๊อตแม่งปีศาจ
จับสังเกตเก่งวะ
อืมจับใครไม่เป็นเลย จับแต่ตัวเองเป็นอ่ะ
ราชนีราชนีสองใบเอาเลยดิเปิดเปิดเปิด
แน่ แน่เล่นแง่นะเล่นแง่เปิดเลย
ไปที่อะไร
ไอ้เหี้ย
ไปที่อะไรพี่
เฮ้ยเหี้ยกูยิ่งไม่มีชิบหายแล้วไงดีวะ โกหกไม่เป็นซะด้วยแต่หลอกคนเป็นว่ะ
เดี๋ยวเผินน้ำหมดละ อย่าอย่า
อืม
เปิดเลยเปิดเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องกลัวหรอกพี่หมอไม่มีการ์ดเชื่อกู กูก็ไม่กล้าเล่นเหมือนกันแหละ เพราะมึงชอบลงการ์ดท้ายๆไว้ไอ้ยการ์ดจริงไว้ท้ายๆเว้ย หลับพร้อมกันเลยไหม